เขาไปสบายแล้วล่ะ เอิม นี่เธอ ฉันขออยู่คนเดียว งั้นเหรอ โอเค
ให้ตายสิ
ไม่นะคิริโตะ คิริโตะแข็งใจเอาไว้
เจ้าหัวนี่มันไม่ขนามือฉันเลยนะ
ใช่ลูกพี่ทำดีมากเลยฮะ
ฮะ พวกมันเยอะมากเลย
ทำลายมันให้หมดเลยฮ่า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 
ขอบคุณพวกนายมากเลยนะเชิญด้วย
จ้าไม่เป็นไร
ว้าวนี่มันคลิปเฮียเนี่ยทุ่งทุ่งสาหูเลย
หมดเรียงคิริโตะ
แน่จริงมึงเข้ามาสิ
ฉันว่าน่าจะหมดแล้วนะ ฮะ
คิริโตะนะ
เฮ้ยหุบปากอย่างนี้สิ
โอเคเปิดได้สักที ไปบอกเดฟดีกว่า เดฟหันหลังมาสิ
ไม่อะฉันโอเคดี
ไม่เหรอ โอเค
เอาล่ะพวกเราพร้อมแล้ว แค่ที่เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งได้เลย
โอเคจะจะเปิดแล้วนะ
ตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้ว
ถึงเวลาสินะ ที่จะต้องออกโรง มาเลยเจ้าพวกสกิบดี้ เฮ้ย สองตัว
ตัว
ตัวข้างหน้า เฮ้ย นี่แน่นี่แน่ อะไรอะไรไม่โดนหรอก นี่อืมเฮ้ยเกือบเฉียวหัวแล้วนี่ เอาทิชชู่ไปเอาไปล้างตูดนะบ๊ายบาย ให้ช่วยไหม
อ่ะ
อ๋อโทษทีข้างนี้ก็ได้
โอ้ยแม่งเอ้ย อ๋อขอบใจนะถ้าไม่ได้เธอฉันคงตายห่าไปตั้งนานเอออะไรวะ
สู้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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทุ่งทุ่ง เฮ้ย
จัดไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะลูกตัว
นี่ หายหัวไปกับตาซะ
โอ้ตาเดียวเองอ่ะ
ฉันขอตัวก่อนนะ อืม เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ
ปล่อยฉันเอาไว้ปล่อยฉันเอาไว้ อ้าวเหลือเธอตัวเดียวแล้วสินะสาวน้อย หันตัวมาให้พี่เดี๋ยวนี้ซะ โอ้ยแม่งเอ้ยยังไม่ทันอยากเลยเจ๊
เดี๋ยวนะหุ่นยนต์แซนทิสเหรอ
เป็นไปไม่ได้
ฮะอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้าเพื่อนรักฉันเห็นว่ามันน่าสนุกดีนะฉันก็เลยลองขับดู
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองดีเลย
คนไปแล้ว
พวกมึงไม่รอกูเลย เออ
ฮะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเดี๋ยวแซนทิสนะ
จัดการมันเลยเพื่อน
ไม่สิ เขาตายไปแล้ว แซ พวกแกไม่รอดนะ
ไม่นะ
อย่าทำเพื่อสิ่งที่รักของฉัน
ไม่
เอาล่ะ รีบเก็บของละรีบไปนะ
รับทราบครับจีแมนสุดหล่อ
เฮ้ย อยากหนีไปไหนโง่นะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
เออเออไปไหนไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
นี่แน่ นี่แน่ ฮะ
เธอนี่มันช่างเกะกะสักจริงๆนะอะไรวะ
เออไปเลย
อุ๊ยแม่ล่วง ตกใจหาแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ลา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  แกหนีไปได้ไปได้ละจีแมน
หนีไปไหนไม่ได้แล้วเราล้อมแกหมดแล้ว อย่าบอกไม่ทีนะตอนแหล แกไม่มีทางหนีแล้ว ไอ้พวกโง่แกไม่รู้อะไรเลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแกไม่ได้เห็นมันแน่